สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องได้พระมาหลากหลายรายการหลากหลายราคานะคะ ได้มาแปลกตาแปลกใหม่แบบนี้เลยนะคะ ก็เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นกันที่องค์ละ สองร้อย บาทนะคะ ยังพอมีแบ่งปันนะคะ แล้วก็มี สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย มีหลากหลายราคาเลยนะคะ วันนี้ก็ยังไงนะคะ ก่อนรับดูรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่ง รายการละ สองร้อย บาทกันก่อนเลยนะคะ เริ่มกันที่เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ราคา สองร้อย บาทนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นสมเด็จขีเม่นนะคะ ราคา สองร้อย บาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันวัดพญานะคะ ปีสองสี่หกเก้านะคะ ปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่ง องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระผงพุทโธน้อยนะคะ แม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ราคา สองร้อย บาทนะคะ อันนี้เรายังอยู่กันที่ราคา สองร้อย บาทก่อนเลยนะคะ เริ่มต้น ต่อไปนะคะ รายการที่หก อันนี้รายการที่หก หลวงปู่ทวด รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ เป็นเหรียญเสมา องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะองค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะเป็นคุณแผนนะคะด้านหลังมียันแบบนี้เลยนะคะ คุณแผนองค์นี้นะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะราคาสองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะเป็นพระกิ่งเอ้ยเป็นพระฤาษีนะคะองค์นี้เป็นพระฤาษี รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะเป็นพระกิ่งนะคะ สองร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะองค์นี้หลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดด้านล่างลายเซ็นนะคะองค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะองค์ละสามร้อยบาทรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะเป็นพระปิดตานะคะองค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์นี้น้องขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นปิดตามีคราบรักแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ หล่อโบราณองค์นี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะคะนี่เนื้อผิวเก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะองค์นี้รายการที่สิบห้า น้องขอที่ราคาองค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบหกนะคะเป็นพระ ผงสุพรรณนะคะพระผงสุพรรณองค์นี้นะคะเนื้อผิวจะมีคราบรักปิดทองนะคะเป็นเนื้อผิวออกสีขาวๆนะคะองค์นี้ขอที่ห้าร้อยบาทนะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะพระผงสุพรรณนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะมีมวลสารขึ้นให้ดูคมชัดสวยแบบนี้เลยนะคะองค์นี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะคะพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้เนื้อผิวเก่าๆขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ที่ดูความสวยนะคะ องค์นี้ขอที่สามร้อยบาทนะคะ นี่ด้านหลังมีรอยปั๊มตาแบบนี้ด้วยนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ องค์นี้เนื้อผิวมันๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูความสวยนะคะพี่ๆค่อยๆส่องให้ดูให้ชมนะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ องค์นี้น้องเปิดที่ราคาห้าร้อยบาทนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบ ห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นชินราชนะคะ หลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะคะ ชินราชหลวงพ่อเงินดอนยายหอม องค์นี้ขอที่สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ขอบไข่ปลาด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังแบบนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ น้องขอที่ราคาองค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นน่าจะเป็นหลวงปู่สุขนะคะ โพไซทองนะคะ พี่รูปหล่อโบราณเนื้อผิวเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำเก็บผิวมาสวยๆนะคะ ดูเนื้อผิวนะพี่ส่องให้ดูให้ชมช้าๆแบบนี้เลยนะคะขอที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาทนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกรายงามมวลสารขึ้นให้ดูให้ชมคมชัดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะน้องขอที่ราคาองค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ นี่เป็นงานเลี่ยมกันกันน้ำนะคะ ใส่กรอบเลี่ยมกันน้ำนะคะพี่องค์นี้นะคะ ด้านหลังก็เป็นรอยแตกรายงามเหมือนกันนะคะ องค์นี้สี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหมือนเนื้อว่านนะคะ ออกสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้าองค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมเนื้อผิวอัปปาก้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวอัปปาก้าสวยๆเลยนะคะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ องค์นี้รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นพระกล่องไม้ขีดนะคะ หลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดถักลวดนะคะหลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดถักลวด แล้วก็มีตรงองค์พระนะคะ ด้านในจะมีรอยทาทองนะคะ ที่ผ้าจีวรนะคะ เนื้อผิวเก่าสวยแห้งเดิมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ น้องขอที่ราคาองค์ละ สี่ร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ เหรียญหลวงพ่อจาดมีรอยจานนะคะ มีรอยจานด้วยนะคะ พี่นี่เห็นไหม เห็นรอยจานข้างๆไหมคะ สองข้างแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นเหมือนเป็นรูปดอกบัวพระปิดตานะคะพี่ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ น้องขอที่ราคา ห้าร้อย บาทนะคะ เป็นงานเลี่ยมสามห่วงมาสวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะรายการที่ ยี่สิบเก้า นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นทรงใบโพรูปหัวใจแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อผิวทองเหลืองโบราณนะคะ นี่พี่องค์นี้นะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ สามสิบ นะคะ นี่ดูเนื้อผิวความสวยนะคะพี่ องค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จปกโพนะคะ เนื้อผิวแตกรายงานะคะ แบบนี้เลยองค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสอง นะคะ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ พระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ พี่ดูความเก่าความสวยนะคะ องค์นี้นะคะ น้องขอที่ราคา สามร้อย บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สามสิบสามนะคะเป็นหนุมานนะคะหนุมานนะคะองค์นี้นะคะรายการที่สามสิบสามหนุมานไม่ตัดปีกนะคะองค์นี้ขอที่ราคาสองร้อยบาทราคาเริ่มต้นเลยนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สามสิบสี่นะคะรายการที่สามสิบสี่เป็นพระหล่อโบราณนะคะนี่หล่อโบราณหน้าเหมือนแบบ เดี๋ยวนะเนี่ยส่องให้ดูให้ชมนะพี่นะอันนี้ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสี่แต่น้องเปิดแบ่งปันนะคะพระหล่อโบราณแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะที่ราคา สามร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะนี่ปู่ทวดทรงเตารีดนะคะพิมพ์สวยแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะองค์นี้เปิดแบ่งปันที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกนี่เดี๋ยวส่องก่อนนะคะหาชื่อพระแป๊บหนึ่งนะคะพี่ อันนี้จะเป็นแบบว่าเนื้อผิวสวยๆนะคะพี่นะด้านหลังมียันอักขระนะคะองค์นี้นี่เป็นรายการที่สามสิบหกไม่ทราบชื่อนะคะขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะองค์นี้นะคะรายการที่สามสิบเจ็ดดูเนื้อผิวทองเหลืองเก่าแบบนี้เลยนะคะใต้ฐานก็มีรอยจานนะคะองค์นี้เปิดแบ่งปันที่ราคาเอาแบ่งปันนะคะพี่ขอสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปด เป็นพระเนื้อชินแบบนี้เลยนะคะนี่รูปทรงพระแบบนี้ดูส่องเนื้อผิวให้ดูให้ชมนะคะองค์นี้ขอที่ เอาไปสามร้อยบาทนะคะพี่องค์นี้เอาไปสามร้อยบาทนะคะเนื้อผิวก็เก่าแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบเก้าองค์นี้นะคะน่าจะเป็น พระเหมือนพระรอดพระอะไรอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่ดูจากรูปทรงนะคะดูมวลสารความสวยนะคะ อันนี้เปิดแบ่งปันไปเลยนะคะที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนี่รายการที่สี่สิบองค์นี้สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญพระอาจารย์ชอบรุ่นแรกปีสองห้าหนึ่งสี่นะคะ เหรียญพระอาจารย์ชอบรุ่นแรกปีสองห้าหนึ่งสี่นะคะ นี่ดูความสวยนะคะ ใส่กรอบเรียบร้อยเลยนะคะ กรอบนี้เป็นกรอบเลี่ยมกันน้ำมาด้วยนะคะ น้องเปิดที่ราคาสามร้อยบาทละกันนะคะพี่ เปิดแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสองนะคะ เปิดราคาที่องค์ละ เอาไปสามร้อยนะพี่นะ นี่เก่าแล้วนะคะ เก่าแล้วนะ เลี่ยมมาเก่ามากเลยแบบนี้นะคะ เอาไปสามร้อยรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการที่สี่สิบสามเอามาหน้าตาแปลกแล้วนะ เหมือนหลวงปู่ทวดก็เหมือนนะพี่นะนี่ องค์นี้นะคะ เอาไปที่สามร้อยบาทละกันนะคะ เปิดแบ่งปันที่สามร้อยบาทละกันนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ อุ้ยใต้นี้มีพระด้วย ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนะคะ เรียมสามห่วงกันน้ำนะคะ องค์นี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะคะ โอ้ดูเนื้อผิวดูความเก่านะคะพี่ค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ เรียมกันน้ำสามห่วงนะคะ ขอที่สี่ร้อยบาท รายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการที่สี่สิบห้าองค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สี่สิบห้าเรียมกันแต่ว่าเหมือนว่าเขาใส่กรอบอะไรมาอย่างนี้นะคะ มีรอยเทียนขูดขอบข้างแบบนี้ด้วย อันนี้รายการที่สี่สิบห้าเอาไปที่สามร้อยบาทนะคะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะที่หมดแล้วนะคะ ชุดนี้ได้มาใหม่ราคาสูงนิดนึงนะคะ แต่พระสวยนะคะ แต่พระสวยบอกเลยองค์นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ สวัสดีค่ะ